สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันจันทร์เช้าๆนะครับ วันนี้จะมาทำคลิป อัปเดตสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง แปลงนี้ผมลงตั้งแต่เดือน มิถุนา ปีนี้นะครับ สรุปอายุตอนนี้ก็ประมาณ 6 เดือน เกือบเต็มนะฮะ กับคำถามน้องๆลูกสวนที่ถามมาว่า พี่ครับ ทำไม ของผมปลูกลงไปแล้วบางต้นใหญ่บางต้นเล็ก อันนี้ผมขอให้คำตอบเลยครับอย่างกอนี้นะครับเป็นกอใหญ่นะครับ กอที่โตถือว่าไล่เรียงกันแต่ในปีแรกนะครับของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งมันจะมีบางกอครับที่เป็นต้น เล็กๆอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นน้องๆลูกสวนทุกคนก็อย่าตกใจนะครับมันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าช่วงปีแรกคือช่วงที่เขายัง เขาเรียกอะไร ยังไม่โตเต็มที่ ถ้าเขาโตเต็มที่เต็มศักยภาพก็คือ2 ปีนะฮะ2 ปีนี่เขาจะโตมาเท่ากันหมด แทบทุกกอครับผมเพราะฉะนั้นน้องๆลูกสวนที่ถามผมว่า มันผิดปกติไหมมันอะไรไหม ผมบอกได้เลยครับว่ามันปกติครับอย่างกอเนี้ยนะฮะ ก็ถือว่าโตน้อยกว่า กออื่นๆ ส่วนใหญ่จะโต เป็นลำรุ่นแรกประมาณ 6-7 ลำนะครับ ส่วนอันนี้ยัง เป็นลำรุ่นแรกแค่แขนงแรกแค่4ส่วนใหญ่ส่วนนี้ 90% ก็จะแทงแขนงรุ่น2นะครับประมาณเหล็ก6ขุน4หุน6ขุนประมาณเนี้ยฮะ ครับกับคำตอบที่ว่า ต้นเล็ก ผิดปกติไหมผมตอบได้เลยครับว่าไม่ผิดปกติครับเพราะว่าเป็นปกติเป็นธรรมดาของ พืชเขาฮะเมื่อเขาโตเต็มที่เมื่ออายุเขา2 ปี ศักยภาพเขาออกมาสมบูรณ์ 100% เขาก็จะโตมา เท่ากันนะหมดครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวงวดหน้าผมจะมา ทำคลิป ว่า ไผ่ปลูกในสวนยางได้ไหมปลูกในป่าปาล์มได้ไหมนะฮะ ผมมีคำตอบให้ครับผมวันนี้ก็ขอลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ